บ้านตุ้ย ธีรพัฒน์หลังหย่าพบรักใหม่ในวัย สี่สิบเก้า ต่างรับได้แม้มีครอบครัวมาก่อน จากกรณีข่าวลือดังสนั่นว่านางเอกสาวตาคมยุค เก้าสิบ กับพระเอกมาดเข้มยุค วาย ทู เค ซุ่มปลูกต้นรักและย้ายไปอยู่บ้านร่วมเดียวกันอย่างเงียบๆ แล้วซึ่งฝ่ายหญิงเป็นสาวตาคมที่เคยแต่งงาน แต่ชีวิตคู่ล้มเหลวและเคยผ่านการหย่ามาแล้ว ส่วนฝ่ายชายก็หล่อเข้มสุภาพอ่อนโยน และเพิ่งหย่ากับภรรยาเก่ามาพักใหญ่ๆก่อนจะมาคบกับนางเอกตาคมคนนี้ ทั้งคู่คบกันมาปีหนึ่งแล้วแต่คบกันแบบเงียบๆ จนหลายคนคิดว่าเป็นเพื่อนร่วมวงการ ถ้ารู้ชื่อแล้วทุกคนต้องร้องอ๋อแน่นอน ซึ่งจากคำใบ้ทำให้ ชาวเผือกพุ่งไปที่ตุ้ย ธีรพัฒน์และพิ้งกี้สาวิกา และอีกทั้งก่อนหน้านี้มีการแชร์คลิปที่พิ้งกี้และตุ้ยนั่งร้องเพลงด้วยกัน ยิ่งตอกย้ำว่าข่าวลือดังกล่าวมีมูล ล่าสุดผู้ใช้ติ๊กต็อกรายหนึ่ง แชร์คลิปวิดีโอที่ตุ้ยกำลังเล่นกับน้องหมา แต่ที่เป็นประเด็นเห็นจะเป็นเสียงคนพากย์ในคลิปที่ฟังแล้วคล้ายเสียงพิ้งกี้แม้จะมีการดัดเสียงก็ตาม ท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่เห็นเป็นเสียงเดียวกัน